สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนสถานะของคนไข้นะครับผม ครับเราเข้ามาในระบบนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูที่ สถานะของคนไข้ นะครับ มีในห้องตรวจ มีที่ห้องการเงินนะครับ ในกรณีที่เราไม่เก็บค่ารักษาคนป่วยนะครับ ก็จะมีนะครับนายทดสอบรอบรู้ นะครับ วันที่ 20 เดือน 2 ปี 2015 นะครับ วิธีการแก้ไขสถานะคนไข้ก็ไปที่ Home เราก็มาที่ แก้ไขแฟ้มคนไข้ครับ แล้วก็เลือกวัน เมื่อกี้คือคนไข้วันที่ 20 เดือน 2 นะครับ เราก็เลือกเดือนก่อน เดือนวันที่ 20 นะครับ อันนี้ก็เลือกเหมือนกัน เดือนวันที่ 20 เดือน 2 คนไข้จะขึ้นมา 1 คน ดำเนินการนี่ครับผม นี่คือคนไข้ในทดสอบรอบรู้นะครับ วันที่ 20 เดือน 2 เราก็มาแก้ไขสถานะตรงนี้นะครับผม ขวาสุดเลยตรงนี้ครับ เปลี่ยนแปลงสถานะ OPD card และผลแลบ คลิกเข้าไปครับผม ตัวนี้ Status OPD ก็คือเป็นการจบการรักษา ส่วนการจ่ายค่ารักษานี่ครับ รอบันทึกการรับเงิน แล้วก็คลิกตรงนี้ครับผม เป็นจ่ายแล้ว นะครับ แล้วก็แก้ไขข้อมูล ครับ หลังจากเสร็จแล้วเราไปดูครับที่ห้องการเงิน นะคนไข้หายไปแล้ว อันนี้คือ จบแล้วนะครับผม ครับผม ถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ